อยากให้ที่บ้านมีแบบนี้บ้างจังเลยอ่ะ เปิดประตูบ้านออกมา เจอทะเลดาวเต็มท้องฟ้า
หนูดาวไม่เบื่อเหรอครับ ชื่อก็แปลว่าดาว แถมยัง ชอบดูดาวด้วย
ไม่เบื่อหรอกค่ะ ฉันชอบดูดาว ถึงมันจะดวงเล็กๆ แต่มันก็พยายามเปล่งแสงให้คนเห็น น่านับถือจะตาย
ลาก่อนนะครับหนูดาว ผมขอให้ หนูดาวมีความสุขมากๆ
แม้ใจจริง
มีชีวิตแต่งงานที่ดี
จะ รักเพียงใด แม้ในใจ ยังอยากจะมีตัวเธอนั้นไว้
อย่างที่หนูดาวคิดเอาไว้
นานเท่านาน อยากมีทางเดินร่วมกัน อย่างที่ใจเราเคยคิดกัน อย่างที่ฝันกันมาด้วยกัน แต่แล้วความจริง
ในที่สุด วายุก็บอกรักฉันแล้ว ในวันแต่งงานของฉัน
หนูดาวคะ หนูดาว เหมือนหนูดาวกำลังคิดอะไรอยู่
เปล่าค่ะ ดาวแค่ดีใจนะคะ ที่ได้รู้ว่ามีคนรักดาวมากขนาดนี้
พี่วัดคะ ดาวขอโทษค่ะ ดาวแต่งงานกับพี่วัดแล้วไม่ได้
ดูดาว
ดาว
ฉันรู้แล้วล่ะ ว่าไอ้ดาวมันรู้แล้วมันต้องการอะไรกันแน่
BugabooInter